สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ อยู่กับพี่ Salina หนูนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนูนาครับทักทายแฟนคลับแมงกะบี้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีนะคะที่มารู้จักกัน <laughs> ยังไงอีก <laughs> โอ้ยพูดไม่ออกเขิน
อ่ะนะครับผมอันนี้ไม่ใช่รักต่างวัยนะจ๊ะ อันนี้พี่เซเลน่าหนูนาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ เรามาถ่ายคู่รักต่างวัยหรือเปล่าไม่ใช่
เฮ้ย <laughs> อีนี่
ไม่ใช่คือช่องอ่าช่อง TikTok แมงกะบี้น่ะ ส่วนมากจะถ่ายรักต่างวัยไง
อ๋อ
อืม
เข้าใจแล้วอืมโอเคค่ะ
อ่า พี่หนูนาเป็นช่อง YouTube นะครับทุกคนนะครับ วันนี้แมงกะบี้เนี่ยก็คือพาแม่เวียงน้องน้องปอนแต่น้องปอนไม่ได้มา พาเวียงมาไหว้พญาเต่างอย แล้วก็ได้แวะมาบ้านห้วยหวดนะครับผม
ก็ดีใจค่ะก็รู้จักน้องมานานมากแล้วเนาะก็นานๆทีน้องแวะเข้ามาโอ้โหเห็นที่กล้องวงจรปิดตกใจเลยใครวะ
อืม โอ้โห ใคร เพราะหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเออเพราะผมยาวไง นะครับ
ค่ะ ก็ดีใจที่น้องแวะเข้ามาเยี่ยมนะคะใครที่เป็น
อืม
YouTube ก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนได้ค่ะ
ใช่ใช่
อนาคตอาจจะเปิดคาเฟ่ยูทูบเบอร์ก็ได้อุ๊ยอุบไว้ก่อน
เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับ อาจจะมี
อืม
คาเฟ่ที่บ้านพี่หนูนานะครับทุกคนนะครับแต่ต้องบอกว่า
อืมอืม
พี่หนูนานี่เป็นตำเป็นตำนานเลยนะครับ
มีเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มค่ะ
เป็นตำนานที่ช่วยดันช่องแมงกะบี้เหมือนกันนะ เพราะผมมาใหม่ๆนี่ไม่มีคนรู้จักชื่อผมนะครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่
วันนั้นนะวันนั้นที่ที่พี่หนูนาทำคลิปที่ช่วยช่วยบอกกันเนาะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าผมผู้ติดตามนิดเดียวไม่ไม่มีใครรู้จักผมเลยโนเนมมาก
เพิ่งมาช่วงนั้นน้องกับน้องบอกว่าน้องอะไรนะมายังไงนะไม่มีรถมาด้วย
อืมอืม ขึ้นรถขึ้นรถทัวร์แล้วก็มารถไฟ
อ่าฮะใช่ค่ะ
แล้วก็ให้อ่าเหมารถอะไรนะ คนคนที่อยู่คนที่อยู่เต่างอยนะครับ เขาเอารถกระบะมาส่ง ให้ให้ค่าน้ำมันเขามาใช่ครับ
ร้านส้มตำ ร้านส้มตำที่อยู่เตางอย
ผมผมไปนอนอยู่เต่างอยอยู่คืนนึงผมไม่มีที่นอนนะครับ แล้วก็ให้เขามาส่งแล้วก็มาส่งที่บ้านป้าถอนนะครับ นี่คือที่มาที่ไป
สุดยอด
นะครับ ก็ได้มาเจอพี่หนูนาที่กกอกนะครับ ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจนะครับ วันนี้แมงกะบี้ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็ ทำให้คิดถึงความหลังเก่าๆที่แบบเคยทำงานร่วมกัน
ใช่
อ่า เช้ามานี่เจอนี่ละ
<laughs>
เจอกันครับ แต่ว่าจริง ๆ มันมีหลายช่อง
ค่ะ
มันมีหลายช่อง อ่า ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายร่วมกับพี่หนูนาตลอด ก็เจอกันบ้าง
อืม
นะครับ เจอกันบ้างนะครับ ก็นานๆนะครับ จะได้เอ่อได้มาพบเจอกันนะครับ ผมคิดว่าอ่าการที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม
ถูกค่ะใช่ เรามีมิตรดีกว่ามีศัตรู
แล้วก็ ใช่ครับ
อุ้ย
ทุกตถูกต้องครับผมถูกต้องครับ ก็มีมิตรดีกว่าเป็นศัตรูครับ เราเราต้องฟังเราต้องฟังผู้ใหญ่ใน
ค่ะลูก
เอฟ ซี นะนะครับ เพราะว่าพี่หนูนานั้นนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่อ่าผมก็นับถืออยู่เพราะว่าตอนนั้นผมไม่เก่ง นะครับ อ่าผมก็ตามหลังพี่หนูนามานะครับ แล้วก็ประสบการณ์เนาะพี่หนูนาเนาะการทำ YouTube เนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะทำแล้วก็เก่งนะ ไม่ใช่
อื จริง
มันต้องลองทำอ่ะ
ใช่จริงค่ะใช่เออ
อืม
ทุกอย่างที่ประสบการณ์ เข้าให้ถึงแล้วก็อยู่แบบจริงใจ
ครับ อ่า
ความจริงใจจะช่วยให้เรา ผ่านความจริงใจการคิดดีพูดดีทำดี
ครับ
จะทำให้เราผ่านอุปสรรคทุกอย่าง
โอ้โห สุดยอดนะทุกคนนะครับผม เอ๊ะพี่พี่หนูนาก็คือตอนนี้บ้านเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วเนาะ
เสร็จหมดแล้วใช
อืม่อืม
ทุกอย่างก็ โอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนมีแต่ก็ต้องคอยตัดหญ้าวันข้างหลังช่วงช่วงข้างหลังเดินไปก็อาจจะรกๆหน่อย
ครับ อืม ครับ
อืม ก็ระวังงูนิดนึง
ฮะ ให้ผมระวังงูใช่ไหมครับ
ใช่มีงูนะ
จริงๆเหรอ
พูดจริงไม่ได้พูดเล่น
โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปผมจะต้องระวังตัวหน่อยนะครับ
งูหรือตะขาบ
อ๋อ งูตะขาบ
ค่ะใช่จะมีงูมีตะขาบต้องระวังนิดนึงเวลาเดินแต่ว่าก็
อืม
ส่วนใหญ่น้องหมาจะเจอก่อนถ้าเป็นงูก็จะเป็นนาเดียหรือให้น้องๆเดินตามน้องๆจะช่วยได้มีเนี่ยที่มีลูกเนี่ยโคตรโชคดีเลย
ครับผม ครับผม
ลูกช่วยได้เคยเคยครั้งหนึ่งงูเห่าแต้มแต้มช่วยสกัด
ลูกนาเดีย อืมอืมครับ
ใช่ค่ะเขาช่วยสกัดไง
ครับผม
งูนี่ถ้างูเข้ามายังไม่ทันถึงบ้านเลยนี่เหล่าบรรดานี้ช่วยเลยลูกน้อง
อืม
อือฮึเขาจะช่วยจัดการก่อน
ครับ
กัด
อ่ะ นะครับ ส่งท้ายคลิปหน่อยครับ พี่หนูนานะครับ ก็ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนเนาะ
ค่ะ
นะครับผม ก็โครงการคาเฟ่ก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะทุกคนนะ
ถูกค่ะต้องใช้เวลาเพราะว่า
ใช้เวลา
คือมันหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราอยู่กันแค่นี้เราไม่ได้อยู่กันหลายคนมันก็เลยไหนจะกว่าจะทำงานทำความสะอาดทำโอ้โหเยอะมากตื่นเช้ามานี่งานงานงานทั้งนั้นเลยค่ะลูกอีกสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบแล้วค่ะตอนนี้
โอเค ถามพี่หนูนาก่อนอ่ามี TikTok ไหมครับ
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อา Salina กมลนิพาค่ะ
เอฟ ซี ไปกดติดตามที่ TikTok นะ เซเลน่า
กมลนิพา
กะมลนิพา
ใช่ค่ะแล้วก็เพจ Facebook Salina กมลนิพาเหมือนกันค่ะ
โอเคนะครับผม
แล้วก็มีช่องใหม่
ชื่อว่า
Love Animal ค่ะ
อีกครั้งครับ
L U V Love Animal
โอเคนะครับ ไปก่อนนะทุกคนนะครับไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณ